คุณผู้ชมผมพาไปที่หมู่เกาะซิมิลันครับมีประเด็นดังเกิดขึ้นเขาบอกว่าเป็นเรื่องดราม่าของคนจีนอีกแล้วนะฮะก็ไปลองไปดูในรายละเอียดกันหน่อยครับกรณีที่จุดที่คนขับเรือพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปดำน้ำแล้วก็ยิงปลา
อีกแล้วใช่ไหม
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าคงต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยคนขับเรือของบริษัทพานุนีก็พาตำรวจน้ำและก็เจ้าหน้าที่อุทยานหมู่เกาะซิมิลัน เข้าไปชี้จุดที่อ้างว่ามีการพานักท่องเที่ยวชาวฮ่องกงกว่า ยี่สิบ คนลงไปดำน้ำและยิงปลาในน่านน้ำทะเลเขตอำเภอท้ายเหมืองของจังหวัดพังงาหลังจากมีภาพที่ถูกเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของบริษัทแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่จะเป็นการลักลอบทำร้ายสัตว์น้ำในเขตพื้นที่อุทยาน จากการสอบถามพนักงานบนเรือก็ยอมรับนะครับว่าพามาจริงแล้วก็พามาดำน้ำจริงแล้วก็มีการยิงปลาจริงๆในพื้นที่แต่อยู่นอกเขตอุทยานนะครับโดยเจ้าหน้าที่ ระบุว่าทางพนักงานบนเรือเนี่ยบอกว่าเขาวัดค่าด้วยเครื่อง จี พี เอส แล้วพบว่าอยู่ห่างจากเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันประมาณ สี่ ไมล์ทะเลแต่ทางเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เมื่อวานบอกไม่เชื่อนะครับเพราะว่าไม่พบผลบันทึกการเดินเรือเพราะว่าดาวเทียมหรือเรดาร์ของเรือบริษัทพานุนีนั้นเสียนะฮะ
ค่ะ
ในวันที่มีเหตุการณ์เพราะนั้นก็ต้องรอผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบอย่างละเอียดภายหลังตอนนี้ก็ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาใดๆกับบริษัททัวร์แต่ เบื้องต้นก็พบการกระทำความผิดในการประกอบการที่ผิดประเภทแล้วซึ่งเบื้องต้นทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันก็จะห้ามผู้ประกอบการเรือของบริษัทพานุนีนะครับเข้าเขตอุทยานเป็นเวลา สามสิบ วันหรือจนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้นนะครับ
ค่ะเมื่อ